ไม่ยากนะคะ แต่อร่อยมากๆ ตัวแป้งนุ่มมากๆ ตัวไส้หอมหวานมันกำลังดี ไปลงมือทำกันค่ะ เรามาทำไส้กันก่อนนะคะ ขั้นตอนนี้อย่าเพิ่งเปิดเตานะ ไข่ไก่เบอร์ 3 4 ฟอง น้ำตาลทราย 110 กรัม เกลือป่นเศษ1/3ช้อนชา แป้งข้าวโพด 40 กรัม กะทิ 300 ml แบ่งใส่เล็กน้อยก่อนนะคะ แล้วก็คนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีก่อนค่ะ พอส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแบบนี้แล้ว ก็ให้ใส่กะทิที่เหลือนะคะ ลงไปได้เลยค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่า 100 ml แล้วก็ผงใบเตยนะคะ วันนี้เบลใช้เป็นผงใบเตย ใช้ทั้งหมด 2 ช้อนชาตักพูนนิดๆค่ะ ขั้นตอนนี้ให้เปิดเตาได้เลยนะ พอผงใบเตยเขาโดนความร้อนนะคะ เดี๋ยวเขาก็ละลายเองค่ะ ถ้าใครไม่อยากใช้ผงใบเตยนะคะ จะใช้เป็นใบเตยน้ำใบเตยสด ให้เปลี่ยนจากน้ำเปล่าเป็นน้ำใบเตยนะคะ เขาจะค่อยๆข้นหนืดขึ้นเรื่อยๆแบบนี้เลยนะคะ พอเนื้อของเขาข้นหนืดแบบนี้แล้วเป็นเนื้อที่สุกใช้ได้แล้วนะ ให้ปิดเตาได้เลยนะคะ พอเราปิดเตาแล้วให้กวนแบบไม่เปิดเตานะคะ อีกสัก 3 นาทีค่ะ เนื้อของเขาจะได้เนียนๆค่ะ เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าตอนที่เราปิดเตาเนี่ย เนื้อจะไม่เนียนขนาดนี้นะคะ แต่พอเราปิดเตาแล้วกวนอีก 3 นาที เนื้อจะเนียนขึ้นแบบนี้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็พักไว้ให้เย็นสนิทนะคะ ก่อนนำไปใช้งาน ไปผสมแป้งกัน น้ำเปล่า 50 กรัม วันนี้เบลใช้เป็นผงใบเตยนะคะ เบลใช้ผงใบเตยทั้งหมด 1 ช้อนชากับอีกครึ่งหนึ่งค่ะ แล้วก็คนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน แล้วก็พักไว้ก่อน แป้งสาลีบัวแดง 250 กรัม น้ำตาลทราย 70 กรัม ผงฟู 1 ช้อนชา เกลือป่นเศษ1/3ช้อนชา แล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ เข้ากันแล้วใส่ไข่ไก่เบอร์ 3 2 ฟอง น้ำมันรำข้าว 40 กรัม แล้วก็ตามด้วยกลิ่นวานิลา 1 ช้อนชา กลิ่นวานิลาจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ นมสดจืด 300 ml นมสดจืดให้แบ่งใส่ครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็คนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีค่ะ คนจนกว่าจะไม่เหลือเม็ดแป้งเลยนะคะ พอส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแบบนี้แล้ว ก็ใส่นมสดจืดที่เหลือค่ะ ลงไปได้เลย ตามด้วยน้ำใบเตยนะคะ ที่เราผสมไว้ลงไปได้เลย แล้วก็คนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีๆเลยนะคะ พอส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแบบนี้แล้ว ก็หาอะไรมาปิดมาคลุมไว้ค่ะ เราจะพักแป้งไว้ในตู้เย็นนะคะ 30 นาทีค่ะ พอเราพักแป้งครบเวลาแล้วก็ไปตั้งเตากันค่ะ เบลใช้เป็นกระทะกลมแบนแบบนี้นะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนๆในการทำ แต่กระทะต้องร้อนจัดๆนะ กระทะร้อนจัดแล้วค่อยใส่แป้งลงไปนะคะ แล้วก็วนให้ไม่ต้องบางมากค่ะ แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้ได้เลยนะคะ แป้งที่สุกสามารถใส่ไส้ได้แล้วนะคะ หน้าแป้งเขาจะแห้งๆแบบนี้ ให้ใส่ไส้ลงไปได้เลยค่ะ พอเราใส่ไส้เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้พับทั้งสองฝั่งนะ เข้าหากันแบบนี้ค่ะ วิธีนี้จะทำให้โตเกียวของเราน่ากินขึ้นเยอะมากๆเลย แล้วก็ห่อง่ายมากๆค่ะ เดี๋ยวเบลทำให้ดูอีกหนึ่งชิ้นนะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ในการทำขนม แต่กระทะเนี่ยต้องร้อนจัดๆก่อนนะ ก่อนนำเนื้อแป้งลงไปค่ะ ถ้ากระทะของเรายังไม่ร้อนจัดแล้วนำแป้งลงไปนะคะ แป้งของเราจะด้านค่ะ เขาจะไม่นุ่มฟู พอแป้งสุกแล้วก็ใส่ไส้ลงไปได้เลยนะคะ พอเราใส่ไส้เสร็จแล้วก็ปิดแป้งทั้งสองฝั่งค่ะ เข้าหากันแบบนี้เลย เสร็จแล้วก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ ถ้าใครสนใจกระทะกลมแบนที่เบลใช้ทำขนมก็คอมเมนต์ไว้นะคะ ถ้าใครใช้แป้งไม่หมดอยากเก็บแป้งไว้ทำวันหลัง เนื้อแป้งสามารถเก็บได้นาน 1-2 วัน ส่วนตัวไส้นะคะ สามารถเก็บได้นาน 3-5 วันค่ะ ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันเดี๋ยวเบลใส่สูตรให้อีกทีในคอมเมนต์ ถ้าใครมีคำถามไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ถ้าเบลเห็นเบลตอบแน่นอน